สดหยังน้อ สดหยัง
ถ้ากินเขาก็ก็ปะปองเนี่ยนะขาไก่กินตัว
ว่า โอ้โหเมื่อวานกินข้าวกับปลากระป๋องมื้อนี้ ไล่ไก่เป็นตูมาเลยครับพี่น้องครับอ้าว
มีมากนะ
กินไก่เป็นตูเลย เสียดหยังบุนี่
สัวไก่
สั่ววะสั่วไก่อู้ เอาไก่แม่สาวมาแลกก็ไม่ยอมว่าซั่น
อืมไก่เถาพวกยามจะเกลือ
สั่วไก่ครับพี่น้องครับ สั่วไก่ ใครเคยกินแหน่สั่วไก่เฮ็ดสูตรใดมันจั่งแซ่บพี่น้อง
คนขายกะเถาคนซื้อกะเถา
สั่วไก่ว่าซั่น
<laughs> มันก็เลยกลายเป็นหยาบ
เราเอาไก่ต้มเบิดโตมา มาอันนั้นก่อน
อ้าหอน
มาสีกก่อนแม่นบ่
อืม
สีกก่อนเด้อครับ
ชิมมันก่อน
โอ้บ่ได้สั่วดอก
อืม
เอาไก่แม่สาวมาแลกก็ไม่ยอมอันนี้มันไม่ไก่บ่แม่นไก่แม่สาวมันไก่หยาบ
ไก่ย่างต้มน้ำปลาคือเสียบเลย สีกเอาวะ
สีกเอา
มันหอนเลยล่ะ
เอาออกจากกระดูกเราก็จะค่อยสีกเป็นเส้นเป็นเส้นนะ ซั่นตั่ว
เอาสันตัวมันหอนติ
ร้อนก็ค่อยค่อยเฮ็ดเอา อ่ะครับพี่น้องวันนี้เรา สีกไก่เรียบร้อยแล้วก็สิซั่วครับเอา
ใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำซะก่อนแช่น้ำมันซะก่อน เออแช่น้ำต้มก่อนครับนี่น้ำต้มคือดำดำต้มบักขามบ่ก็ได้ดำใส่อีกอีก
ใส่บักขามนะ
ใส่ใบหม่อนมันก็ได้นั่นอีกหน่อยหนึ่งพอเออ
พอแล้ว ห่วย
ชูรสลงนี่ ชูรสลงครับ น้ำปลาลง เออซั่วไก่ แซ่บๆครับ
ครั้งแรกคือกันในมาให้คนเฮ็ดบ่
บ่บ่มีผักแพรวเพราะว่าใช้ได้พอดีนะพอดีนะเพราะมีพริกดิบอยู่
มาปักพริก
หัวลงนั่นแหละ หอมลง ครับอุ้ย นี่
หัวหอมนำ
หัวหอมด้วยพริกตามไป มะนาวตามไป
โอ้ยคือเป็นตาแสบมือแท้น้อ
อ่า
เข้ามาใส่บักนาว
มีบักนาวใส่พร้อม
บักนาวข่อยอีกเครื่องไปใส่
<laughs> บ่จัก
ไปเอาบักนาวเข้าไป
คนให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ได้
ซั่วไก่แซ่บๆไก่บ้านครับพี่น้อง
ไปบ้านเนี่ย ว่ามันลาบไก่เว้ย
อืม จั่งใด คักขนาดลำแต๊ะๆบ่นัวบ่ เปรี้ยวแม่นบ่
บ่เปรี้ยวปานใด
เออพอดีนะ
พอดีน่ะ มันลำ
อือเรียบร้อยครับพี่น้องครับกินบาดนี้ ซั่วไก่แซ่บๆขาดแต่ผักแพรวเพิ่นบ่มักผักแพรวก็ได้บ่เอาผักแพรว
ห่วยมันคือเส้นใหญ่เอามา
โอ้ยยุบใส่ได้โลดนี่ล่ะซั่วไก่ครับพี่น้องครับ อืม
อืม
จั่งใดสุดยอด โอ้น้ำลายแตกเว้ย โอ้ ซดน้ำมันนี่มันจั่งคักเขาว่า อือ คักขนาดบ่ ซดเอา เนี่ย
บ่แม่นเมนูขี้เหล้าเนาะเนี่ย
อืม
<laughs> เพราะว่าคันสิอั่นลาบคันสิลาบไก่มันบ่แดกนะสิก็
อื ม อู้
อืม
คักขนาดครับอู้ซั่วไก่เด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ
แซ่บ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บก็กินตั่ว บ่เคยกินจักเทื่อบ่เมนูนี้
แต่ลาบไก่ข้อยยังบ่กิน
เนาะ
อืมลาบไก่ข้อยบ่มักลาบไก่แต่ว่านี่แซ่บกว่าลาบไก่อีก
อืม อู
อื้ ม
ย พู้นหมาจนแนมนำอยู่ทางข้างนะ อืม
อืมงามคือ
ตั่วมันแซ่บพริก ซดซด ซดน้ำมันโอ้ คักขนาดครับพี่น้อง อู้หาแซ่บๆนำกันครับซั่วไก่บ้านมื้อนี้
ให้กินอยู่
<laughs> บอกก็มาละบาดนี้ครับ
อืม
เห็นกระดูกกระดูกมันสิแน่เออ
ไป
หาพ้อกันคลิปหน้าหาเฮ็ดเวียกต่อ สด สดคักๆ อื
อืม
ม